สวัสดีครับ ผมสปิริซ่านะครับคอรัมนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วัน เสาร์สุดสัปดาห์ส่งท้ายเดือน 30 เมษายนนะครับเมื่อวานนี้ครับทัศนะอยู่ในแดนบวกแบบสบายใจนะครับ2คู่ก็คือกรอยเทอร์เฟือสและชาวเก้ต่างรับทรัพย์กันทั้งคู่นะครับวันนี้ครับฟุตบอลน่าสนใจเยอะมากนะครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์นะครับ3คู่ใน3ลีกนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับ LINE @Tiger 999นะครับ LINE @tiger 999นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ LINE @Tiger 999เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการเจอกันระหว่าง2ทีมหนีตกชั้นวัตฟอร์ดเปิดบ้านพบกับเบอร์รี่สถานการณ์ตอนนี้ของวัตฟอร์ดพวกเขานะครับยังมีรุ้นในทางทฤษฎีนะครับแต่ในทางปฏิบัติต้องใช้คำว่าไม่มีทางเป็นไปได้นะครับที่จะรอดตกชั้นผลงานตกลงไปชัดเจนนะครับ4เกมหลังสุดแพ้รวดนะครับแท็กติกการทำทีมของรอยฮอดสันเนี่ยแย่ทั้งเกมรุกเกมรับนักเตะเล่นกันแบบเสียความมั่นใจนะครับเหมือนจะถอดใจแล้ววันนี้ครับรับมือกับทางเบอร์ลี่นะครับซึ่งสถานการณ์ตรงกันข้ามนะครับตอนนี้พวกเขาได้กุมชะตาอยู่รอดไว้ในมือนะครับและการเปลี่ยนแปลงกุนซือจากชอนไดมาเป็นไมค์แจ็คสันเนี่ยทำให้ทีมมีผลงานดีขึ้นทันตาเห็นนะครับคุมทีมมา3เกมเก็บมา7แต้มนะครับทรงบอลเนี่ยถือว่าดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับเกมรับมีความเหนียวแน่นการยืนระยะทำได้ดีนะครับและแนวรุกนักเตะอย่างทางมาเตยวิดาวูสแว็กฮอสบักเวลกอเน่เนี่ยต่างหวังผลนะครับโปรโมชั่นแบบนี้ผมมองนะครับว่าดูแล้วเชียร์ทีมเยือนไม่เสียเปรียบกำแพงครับเปิดมาให้ที่ราคาเสมอนะครับใครต่อรองผมมองนะครับว่าอย่างน้อยเบอร์รี่จะไม่แพ้นะครับและมีโอกาสกินเต็มด้วยการบุกมาเอา3แต้มได้ถือห่างเชียร์เบอร์รี่นะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเป็นการเจอกันระหว่าง Nottingham Forest เปิดบ้านพบกับสวอนซีนะครับล่าสุดนะครับทาง Forest เนี่ยพวกเขากลายเป็นว่าแอบมีรุ้นเลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติถึงตำแหน่งรองแชมป์นะครับหลังจากที่ฟอร์มล่าสุดเนี่ยยอดเยี่ยมพวกเขาเป็นบอลที่ทำเงินทำทรัพย์เป็นอย่างดีนะครับตั้งแต่ขึ้นศักราช 2022 นะครับ 22 เกมทุกรายการนะครับพวกเขาเนี่ยกินเงินถึง 20 เกมนะครับเสียเพียงแค่ 2 เกมแล้วก็ในบ้านเนี่ยกินเงินทุกนัดนะครับวันนี้ครับสภาพทีมถือว่าพร้อมนะครับ 3-4-3 ครับแนวรุกอย่างแซมเซอร์ริดแบนแนนจอห์นสันฟิลิปซิงเกอร์นาเคิลต่างพร้อมลงตัวจริงนะครับมิดฟิลด์คู่กลางก็เป็นทางไรอันเยสจับคู่กับเจมส์การ์เนอร์วันนี้ครับได้เล่นในบ้านนะครับแรงจูงใจเต็มเปี่ยมนะครับเจอกับทางสวอนซีนะครับซึ่งช่วงหลังอาจจะผลงานดีนะครับแต่พวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็สถานการณ์ลอยตัวแล้วกำแพงคนนี้ครับเปิดมาให้ที่ฟอร์เรนนะครับเป็นต่อที่ 0.75 กับ 1 เมตรไม่ต้องคิดเยอะครับซื้อใจ บอลรู้เรื่องชันนะครับมองว่าสุดท้ายฟอเรสครับมีโอกาสต่อยอดความมั่นใจด้วยการเอาชนะและมีโอกาสกินเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางฟอเรสนะครับในคู่นี้แล้วก็ปิดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอลเอเรดิวิซีฮอลแลนด์นะครับเป็นการเจอกันระหว่างอาแจกเปิดบ้านพบกับสโวอาแจกตอนนี้พวกเขาฟอร์มตกลงไปนะครับ8เกมหลังสุดน่าสนใจนะครับคืออาแจกเนี่ยเป็นบอลที่ไม่กินเงินนะครับแล้วก็เราเห็นชัดนะครับว่าตั้งแต่ที่เอริกเทนฮากประกาศอำลาทีมไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซีซั่นหน้าพวกเขาเนี่ยเป็นบอลที่เล่นกันแบบขาดความมั่นใจนะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยพอไร้แอนโทนีก็ถือว่าขาดความหลากหลายนะครับวันนี้ครับเจอกับทางสโวนะครับซึ่งผลงานช่วงหลังเนี่ยต้องบอกนะครับว่าไม่ธรรมดาเป็นทีมที่เกมรุกอันตรายนะครับแล้วก็เกมรับได้มากขึ้นในยามที่อาแจกนะครับเล่นกันแบบเสียความมั่นใจนะครับมาเป็นต่อที่ 2.5 ผมมองครับว่าโอกาสที่จะยิงขาดเนี่ยเป็นเรื่องยากมากกัดฟันครับเชียร์บอลรองเชื่อว่าสโวครับสู้ได้แล้วก็อย่างน้อยจะไม่แพ้ขาดกับออกมานะครับวันนี้ครับ3คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันเสาร์นะครับเชียร์เบอร์รี่เชียร์ฟอเรสและเชียร์สโวนะครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ